สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญฮะ สวัสดีครับ ข้างบนคือแม่สาวยอดนักสู้ ตะโกนมาจากชั้นสอง เธอมันแน่ ที่สุดตรงนี้
เธอมันสู้ชีวิต
เธอมันสู้ชีวิต แม่สาวนักสู้ชีวิต ขอเสียงปรบมือต้อนรับ New Brand Ambassador บาจาคนแรกของเมืองไทย คุณเบลล่า ราณี ส่งเสียงไปได้เลยจ้า เชิดฉายอย่าให้หยุดครับเบลล่า ขอเสียงปรบมืออีกครั้งได้ไหมครับ สวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
Brand Ambassador คนแรกของประเทศไทยของบาจา
มีเบลล่าต้องมีบาจา มีบาจาต้องมีเบลล่าค่ะ